ย้อนดูคลิปเจนี่ตอนเด็กๆหน้าตาจิ้มลิ้มมากน่ารักขนาดนี้เลยหรอ 42 ปีแต่หุ่นนับวันยิ่งเสียจริงๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งเจนี่เทียนโพสุวรรณกับการดูแลรูปร่างที่ถึงใครจะว่าเจนี่ และความสวยของเจนี่ที่เหมือนสตาร์ฟไว้จริงๆ และนอกจากรูปร่างหน้าตาเจนี่ ก็เป็นอีกคนที่หลายคนบอกว่า ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเจนี่ก็ยังหน้าแบ๊วเหมือนเดิม ยิ่งได้เห็นคลิปที่ถูกแชร์ในตอนนี้กับความหน้าเด็กน่ารักของเจนี่ที่เป็นภาพจดจำของทุกคนได้ดี ในคลิปนี้เจนี่ยังเด็กมากดูเขินอายหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักมากจริงๆ ยิ่งรอยยิ้มแบบนี้ยิ่งทำให้หลายคนนึกถึงน้องโนล่าลูกสาวเลยว่าโตขึ้นต้องได้แม่เจนี่แน่นอน และคอมเมนต์แฟนๆที่เห็นเจนี่ในคลิปนี้ก็พากันคอมเมนต์เช่นอีฉันตามตั้งแต่เล่นเรื่องสายรุ้งจ้า น่ารักจังเด็กคนนี้ ชอบเจนี่ตั้งแต่เรื่องแรกที่ได้ดูเลยค่ะ ตอนนี้หน้าตาเหมือนเดิมเลยค่ะ พี่เจนี่น่ารักจังเพิ่งเคยตอนวัยทีนขอบคุณนะคะที่ลงให้ได้ดูรักควาพี่เจนี่คนสวย ชอบตั้งแต่เล่น MV เพลง Only You เก็บนิตยสารหน้าปกเจนี่ เจนี่ น่ารักมากยอดชีวัน ดูละครทุกเรื่องที่คุณเจนี่แสดงเลยค่ะน่ารักน่าใสมาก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 ค่ะ ชอบเจนี่ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยค่ะ